และคุณนัทครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่กลางสี่แยกบริเวณหน้าด่านบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งในขณะนี้ยังคงมีเสียงปืนใหญ่ดังมาอยู่ที่ทีมข่าวยืนอยู่นี้อยู่เป็นระยะครับขณะที่วันนี้กองทัพภาคที่1ได้ประกาศใช้กฎอัยการศึกเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ด้วยครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ทีมข่าวยังอยู่ในพื้นที่และยังได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังมาอยู่เป็นระยะนะครับคิดว่าจากบริเวณอำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยานะครับ และขณะนี้ที่ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้ลงนามในคำสั่งและประกาศผ่านช่องทางออนไลน์โดยขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดออกนอกเคหสถานในพื้นที่ชายแดนตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกาครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่โดยพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้ออกประกาศฉบับที่ 112/2568 ครอบคลุม 4 อำเภอชายแดนของจังหวัดสระแก้วซึ่งได้แก่อำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภออรัญญประเทศและอำเภอคลองหาดนะครับโดยให้ประชาชนงดออกนอกเคหสถานในพื้นที่ชายแดนโดยทั้งนี้นะครับมีผลตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมก็คือวันนี้นะครับเป็นต้นไปซึ่งมาตรการนี้ก็ดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเพื่อให้ฝ่ายความมั่นคงสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังตรึงเครียดครับ คุณผู้ชมครับขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้เลยครับกองทัพภาคที่1นะครับได้ใช้กฎอัยการศึกนะครับในการผลักดันแรงงานชาวกัมพูชาที่สมัครใจเดินทางกลับประเทศผ่านช่องทางด่านพรมแดนนี้นะครับโดยไม่ต้องดำเนินการขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองครับซึ่งปัจจุบันมีผู้ขอเดินทางกลับแล้วกว่า200คนและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับสำหรับแรงงานที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมายฝ่ายทหารได้ระบุกับทีมข่าวว่าจะดำเนินการผลักดันกลับประเทศทันทีครับซึ่งวันนี้ทีมข่าวก็ได้มีการพูดคุยกับแรงงานชาวกัมพูชาเพศหญิงนะครับอายุ 40 ปีที่ประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่ตลาดโรงเกลือเธอได้บอกกับทีมข่าวว่าอยากให้สถานการณ์นี้ยุติโดยเร็วและหวังให้ทั้งสองประเทศนั้นใช้การเจรจาแก้ปัญหาเพื่อให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับ
ก็ความรู้สึกไม่สบายใจนิดนึงเพราะปกติเราก็ทำงานประกอบอาชีพทำงานหากินอยู่ที่นี่แล้วถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้สองประเทศเขาเลือกว่า เป็นมิตรภาพที่ดีเพราะว่า ระหว่างชายแดนมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วไงเราไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นค่ะเสียใจนิดนึง
คุณผู้ชมครับแม้ว่าสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนสระแก้วนะครับจะเกิดขึ้นในหลายจุดนะครับซึ่งทีมข่าวนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็จะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ